โครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน โดยสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 8 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ขอเสนอ สมุดพกครอบครัว สมุดพกครอบครัวคืออะไร สมุดพกครอบครัวคือ สมุดประจำบ้านที่มีข้อมูลทุกด้านของครัวเรือน โดยในหนึ่งครัวเรือนอาจมีมากกว่าหนึ่งครอบครัว เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลและให้ความช่วยเหลือ โดยแบ่งเป็น 5 มิติ 1. มิติรายได้ 2. มิติที่อยู่อาศัย 3. มิติสุขภาพ 4. มิติการศึกษา 5. มิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ โดยเราได้แบ่งระดับการให้ความช่วยเหลือออกเป็น 3 ระดับดังนี้ ระดับที่ 1 ครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและมีปัญหาที่อยู่อาศัย ระดับที่ 2 ครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและมีบุคคลในภาวะพึ่งพิง 1-2 คน ระดับที่ 3 ครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและมีบุคคลในภาวะพึ่งพิงมากกว่า 2 คน อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าสมุดพกครอบครัวหน้าตาเป็นยังไง งั้นเรามาดูกันเลยจ้า สมุดพกครอบครัวแบ่งออกเป็น 4 ส่วน ส่วนของครัวเรือนประกอบด้วย ข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลที่อยู่อาศัย รายจ่าย หนี้สิน การออม ทรัพย์สิน การร่วมกิจกรรม แผนผังสาแหรกครัวเรือน และภาพถ่าย ส่วนของครอบครัวประกอบด้วย ข้อมูลพื้นฐาน รายได้ รายจ่าย หนี้สิน การออม และทรัพย์สิน ส่วนของสมาชิกรายบุคคล ประกอบด้วย ข้อมูลพื้นฐาน อาชีพหรือรายได้ รายจ่าย หนี้สิน การออม ทรัพย์สิน สุขภาพหรือโรคประจำตัว ลักษณะความพิการ สวัสดิการที่ได้รับ และสภาพปัญหา ส่วนของเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ ประกอบด้วย สภาพปัญหา แผนการช่วยเหลือ การติดตาม และบันทึกเพิ่มเติม ส่วนสุดท้ายจะเป็นในส่วนของเอกสารประกอบสมุดพกครอบครัว ประกอบด้วยแบบฟอร์มรวบรวมสิทธิของประชาชน ครัวเรือนเปราะบาง หมายถึง ครัวเรือนที่มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี มีบุคคลในภาวะพึ่งพิงที่ต้องการความช่วยเหลือ เช่น เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ แม่เลี้ยงเดี่ยว คนพิการ ผู้ป่วยติดเตียง มีปัญหาที่อยู่อาศัย สภาพบ้านต้องปรับปรุงซ่อมแซม อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก่อนลงพื้นที่สอบถาม 1. สมุดจดบันทึก 2. ดินสอหรือปากกา 3. โทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในการสอบถามข้อมูล เพื่อกรอกในสมุดพกครอบครัวกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้า จะขอรบกวนเวลาสักครู่ค่ะ
สวัสดีสาวน้อย มีอะไรให้ป้าช่วยล่ะ
หนูเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคม หรืออพม หนูจะมาขอข้อมูลคุณป้าทำสมุดพกครอบครัว เพื่อวางแผนให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ได้เลยจ้า ตอบได้เท่าที่ตอบนะ แล้วจะคุยจะถามอะไรบ้างล่ะ
จะขออนุญาตพูดคุยแลกเปลี่ยนในเรื่องความเป็นอยู่ปัญหาของคุณป้า โดยจะขอใช้เวลาไม่นานค่ะ บ้านนี้อยู่กันกี่คนคะ และใครเป็นหัวหน้าครัวเรือนคะ แล้วในบ้านนี้อยู่กันกี่ครอบครัว พอให้ข้อมูลได้ไหมคะ วันนี้อยู่กันกี่คนคะ จะได้พูดคุยกันทีเดียว
ป้าเป็นหัวหน้าครอบครัว ตอนนี้อยู่กันสามคน มีน้องสาวอยู่ด้วยคนนึง
หลังจากได้ข้อมูลในการลงพื้นที่แต่ละครัวเรือนแล้ว เจ้าหน้าที่พม.และอพม.จะร่วมกันสรุปข้อมูลและบันทึกลงในสมุดพกครอบครัวให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ประชุมวางแผนและวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือ จากการวางแผนและวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือแล้ว ทางเจ้าหน้าที่พม.จะนำข้อมูลที่ได้มาจัดลำดับความช่วยเหลือ เพื่อเป็นฐานข้อมูลหลักให้กับหน่วยงานที่บูรณาการร่วมกัน ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือ 12 กระทรวงกับ 1 หน่วยงานต่อไป